نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กำชับผู้ศรัทธาอย่างมาก ในการที่จะทำอะไรแล้วทำด้วยความปราณีต ละเอียด แล้วก็รอบคอบ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม พยายามให้อยู่ในลักษณะอย่างนี้ปราณีต ละเอียดแล้วก็รอบคอบ จะเป็นการละหมาดก็ดีต้องปราณีต ถือศีลอดนี่ก็ต้องปราณีตนะ จะปฏิบัติตนอย่างไรจะทำอะไรเนี่ยใจของเราต้องคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะ เป็นผลเสียกับการถือศีลอดหรือเปล่า การละหมาดทำด้วยความละเอียดปราณีตรอบคอบคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะละหมาดของเรา มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มีอะไรบกพร่องหรือเปล่าเดี๋ยวจะเป็นผลเสียต่อการละหมาด จะพูดเนี่ยก็ต้องคิดก่อน พูดไปแล้วเอ๊ะมันจะทำให้ผลบุญของเราเนี่ยบกพร่องไปหรือเปล่าเพราะถ้าพูดไม่ดีปั๊บนี่นะคะแนนถูกตัดผลบุญถูกตัด ยิ่งถ้าพูดพาดพิงไปหาคนอื่นในทางที่ไม่ดีพี่น้องจำไว้นะ คะแนนโดนตัดเยอะผลบุญโดนตัดเยอะ ดังนั้นต้องระมัดระวัง วันนี้มีคำพูดของนักปราชญ์ อุลามะบางท่านนะครับที่ ได้พูดเตือน คำพูดเตือนของคนเหล่านั้นเนี่ยสอดคล้องกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้ข้อคิดข้อเตือนใจเหมือนดังที่พี่น้องได้คำเตือนได้คำนะซีฮะห์ข้อคิดข้อเตือนใจที่ผมได้บอกกับพี่น้องในแต่ละวันทุกวันทุกวันทุกวัน ก็สามารถที่จะจดแล้วก็ เอาไปปฏิบัติได้ เพราะว่าตรงเนี้ยไม่ได้ขัดแย้งแล้วก็สอดคล้องกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงแต่หยิบยกมาแล้วก็อธิบาย ว่าปฏิบัติอย่างนี้นะ ต้องเข้าใจอย่างนี้นะ ต้องมีพฤติกรรมอย่างนี้นะก็อธิบายเพิ่มเติมขึ้นไปเท่านั้นเอง หลักๆแล้วมาจากกุรอานแล้วก็หะดีษ อุลามะบางท่านบอกอย่างนี้นะครับลายะกุนฮัมมุอะฮัดิฮิมฟีกัสรติลอามัล ท่านบอกว่า ความมุ่งมั่นของเราความประสงค์ของเรา อย่าได้มุ่งมั่นปฏิบัติการงานเนี่ยให้มากๆอย่าไปทำอย่างนั้น อย่าไปมุ่งมั่นปฏิบัติงานให้มากๆโดยที่ไม่ได้ดูคุณภาพของงานโอ้ตรงนี้ผมโดนใจ เพราะผมทำงานอยู่ที่เพื่อนๆกับผมนะทำหลายอย่างเด็กกำพร้าก็ทำ เยาวชนก็ทำนักศึกษาก็ทำ มัสยิดก็ทำบ่อน้ำก็ขุดอะไรต่างๆเหล่านี้ ดูแล้วเนี่ยโอ้ ต้องสโครบไปสักเรื่องหนึ่งที่จะทำให้เรื่องใดก็ตามทำให้ดีที่สุด สักเรื่องหนึ่งทำหลายๆเรื่องแล้วเอาดีไม่ได้แม้แต่เรื่องเดียวเนี่ยพี่น้องไม่ใช่สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไหนๆทำแล้วเนี่ยก็ทำให้มันดีที่สุด พี่น้องบางคนเนี่ย โทรศัพท์มาถามผมผมไม่สบายใจ ฮัลโหลอาจารย์อาจารย์ละหมาดสุนัตเนี่ยนะ ไม่ต้องอ่านดูอาอิฟติตาเนี่ยได้ไหม ละหมาดสุนัตไม่ต้องอ่านดูอาอิฟติตาได้ไหม ผมก็ถามว่าอ่านไม่ได้หรือมันยากไงเปล่าหรอกอาจารย์ ก็อยากจะละหมาดให้มันเร็วๆนะเสร็จๆเร็วๆ หมาดตะเราะเวห์ไม่ต้องอ่านดูอาอิฟติตาได้ไหม ละหมาดซุนนะห์รอวาติบไม่ต้องอ่านดูอาอิฟติตาได้ไหมละหมาดดูฮาเนี่ยไม่ต้องอ่านดูอาอิฟติตาได้ไหม ผมก็เลยบอกกับเขานะ บอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเรานะว่า ซอลลูกะมารอไอตุมูนีอุซอลลีท่านทั้งหลายจงละหมาดเหมือนดังที่ท่านทั้งหลายเห็นฉันละหมาดอย่างไรก็เอาอย่างนั้นพอในยุคของเราก็ ให้ความหมายว่าจงละหมาดเหมือนดังที่ท่านได้เรียนรู้จากหะดีษก็เหมือนเห็นท่านนบีนี่แหละพี่น้อง เข้าใจจากหะดีษ มีความรู้จากหะดีษว่านบีละหมาดอย่างไรก็ทำละหมาดไปแบบนั้นปรากฏว่าในละหมาดของท่านนบีไม่ว่าจะเป็นฟัรดูหรือสุนัตก็ตาม ท่านนบีอ่านดูอาอิฟติตาห์ด้วย ผมก็เลยบอกท่านนบีนะทำอย่างนี้นะ แล้วทำไมอ่ะ ไหนๆเราก็จะละหมาดอยู่แล้วเนี่ยแค่ดูอาอิฟติตาอ่านเพียงนาทีสองนาทีนี่ก็จบแล้ว ทำไมไม่อ่านล่ะ ก็เลยมานั่งพิจารณาดูคนเราเนี่ยบางทีอยากจะทำอะไรอะไรให้มันเยอะๆแต่เอาดีไม่ได้เลยเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่แบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนอย่างละหมาดตะเราะวีห์ ในเดือนรอมฎอนเนี่ยอันนี้อนุญาตในละหมาดเกิน8เนี่ยก็ได้นะครับแต่ว่าคุณภาพของการละหมาดเนี่ย การสงบนิ่ง การอ่านนานๆจากอัลกุรอาน ยืนอ่านนานๆนี่คือซุนนะห์นี่คือแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บางที่เนี่ยละหมาดตะเราะวีห์เนี่ย40 รอกอะห์ ละหมาดแบบยุงกัดไม่ทันพี่น้อง รอกะ เงยขึ้นมาเอียติดาลลงสุญูดลงมาขึ้นมานั่งระหว่างสองสุญูดลงสุญูดขึ้นรอกอะห์ที่สองพึบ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  ยุงกัดไม่ทัน ผมสอนนักเรียนเคยบอกกันมาเรียนว่ามีบางคนละหมาดแบบยุงร้องไห้อันนี้พูดในเชิงของการสัพพยองนะยุงร้องไห้เพราะอะไรมันกัดไม่ทันเดี๋ยวเงยเดี๋ยวก้มเดี๋ยวสุญูด เดี๋ยวยืน นี่คือสิ่งหนึ่งที่ ทำเยอะแล้วเอาดีไม่ได้นี่คือสิ่งที่ท่านนบีไม่ยอมรับ เพราะฉะนั้น ความมุ่งมั่นของเราในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไปดูเถอะคำสอนของท่านนบีในทุกๆเรื่องเลยท่านนบีสอนให้มีความปราณีต สอนให้มีความมุ่งมั่นที่จะทำแบบเรียบร้อยครบถ้วนทำช้าๆไม่ต้องเร่ง อย่าไปคิดว่าจะต้องทำเร็วเวลาของเราก็มีอยู่ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง24 ชั่วโมงแหละจะทำอะไรก็ตามแต่ทำให้มันดีที่สุดอันนี้เอาไปใช้กับทุกงานเลยในภารกิจของดุนยาด้วย ไม่ใช่เฉพาะภารกิจในเรื่องศาสนาอย่างเดียวนะแต่ว่ายกเอาเรื่องของศาสนามาเพื่อเป็นพื้นฐานว่า เรื่องของดุนยาเวลาจะทำอะไรนี่อย่าไปคิดทำเยอะๆทำมากๆหลายๆโครงการหลายๆงาน แต่ว่า พยายามทำแต่ละงานนี่นะทำให้มันดีที่สุดพอดีที่สุดแล้วค่อยๆเลื่อนไปทำงานอย่างอื่น ไม่ใช่แต่ละอันเนี่ยจับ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 เขาเรียกว่าสุกเอาเผากิน ไม่ได้เรื่องสักอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ดีเลยพี่น้อง เอาเรามาดูนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอย่างนี้ มามินมุสลิมินยะตะวัดดะอู ฟะยุฮซินุวุฎูอะฮูวะยุศ็อลลีรอกอะตัยมุกบิลุนอะลัยฮิมาบิกัลบิฮิวะวะจฮิฮิ อิลลาวะญะบัตละฮุลญันนะห์รอวาฮุมุสลิม ท่านอุกบะอิบนุอามิรรายงานเอาไว้นะครับบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมไม่ว่ามุสลิมคนใด อาบน้ำละหมาด เห็นไหมท่านนบีจะเน้นย้ำว่าฟะยุฮซินุวุฎูอะฮูอาบน้ำละหมาดแบบดี ยุฮซินแปลว่าดีอาบน้ำละหมาดแบบดีงามอาบน้ำละหมาดแบบดีๆนะทำยังไงอ่ะ ก็คือล้างถูอย่างทั่วถึง ทำให้มันประณีต ล้างให้มันสะอาดอย่างแท้จริง ไม่ใช่ล้างแบบลวกๆไม่ได้เอาละล้างต้องล้างให้มันสะอาดทำให้มันดีจริงๆแล้วก็ไปละหมาดสองรอกอะห์โดยหัวใจเนี่ยมุ่งมั่นสู่อัลลอฮ์ไม่ได้คิดเรื่องดุนยาเลย ทำเพียงแค่เนี่ยท่านนบีบอกว่าวะญะบัตละฮุลญันนะห์สวรรค์จำเป็นสำหรับเขา แปลว่าเขาจะได้เข้าสวรรค์อย่างแน่นอน เห็นไหมเวลาอุลามะเขาพูดอะไรแล้วเนี่ย ย้อนกลับมาดูในหะดีษของท่านนบีแล้วก็จะเห็นว่าโอ้สอดคล้องกับสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเอาไว้ ท่านพี่น้องครับ การจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องมุ่งมั่นทำให้มันดีที่สุด อย่าไปมุ่งมั่นจับปลาหลายมือก็คือทำทุกอย่างเลยแต่เอาดีไม่ได้เลยอันนี้ไม่ต้องทำไม่ต้องอยู่ในรูปแบบนี้เอาดูต่อ เขาบอกว่าวะลากินลียกุนฮัมมุฮูฟีอิฮกามิฮีวะอิตกอนิฮีวะตะฮซีนิฮี แต่ความมุ่งมั่นของคนจะต้องอยู่ในลักษณะอย่างนี้ บ่าวที่ดีของอัลลอฮ์นี่จะต้องอยู่ในลักษณะที่ ทำให้มันปราณีตทำให้มันดีที่สุดทำให้มันมีความถูกต้องมากที่สุด ฟะอินนัลอับดะกัดยุศ็อลลีวะฮุวะยะซิลลาฮ์ฟีศอลาติฮี วะกัดยะซูมุวะฮุวะยะซิลลาฮ์ฟีซิยามิฮี แท้จริง บ่าวคนหนึ่งบางครั้งละหมาด ในขณะละหมาดนี่แหละ ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ ทำผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งที่อยู่ในการละหมาดนี่แหละ ก็ไม่เห็นตัวอย่างอะไรที่จะชัดไปกว่าคนที่ละหมาดเหมือนไก่จิกข้าว อยากจะได้เยอะๆอยากจะได้จำนวนรอกอัดเยอะๆอ่านฟาติฮะห์ก็นาฟัสเดียวลมหายใจเดียว จบ อ่านซูเราะห์ก็สั้นๆสุญูดก็เพียง ไม่เกิน5วิบุ๊บขึ้นนั่งแล้วก็วุบตรงสุญูดขึ้นยืน ตัวอย่างตรงนี้ชัดมากละหมาดไปก็ ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ไปละหมาดไปก็ทำผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไป ไอ้อย่างนี้แหละที่ท่านนบีบอกว่าละหมาดแล้วไม่ได้ผลอะไรเลยคนโบราณบ้านเราเขาก็บอกว่าละหมาดแล้วลมออกก้นเปล่าๆละหมาดไปผายลมไปนะไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ละหมาดเหมือนไก่จิกข้าวเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ โดยไม่มีความปราณีตไม่มีความละเอียดอ่อน ในการที่ ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้อง เวลาจะทำอะไรก็ตามที่เป็นงานที่เราจะทำถวายกับอัลลอฮ์เนี่ย ต้องพยายามนะทำด้วยความสงบทำด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ทำด้วยความปราณีตละเอียดอ่อนที่สุดนั่นคือสิ่งหนึ่งที่จะนำไปสู่การได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์อย่างมากมายนะครับ วะกัดยะซูมุวะฮุวะยะซิลลาฟีซิยามีบางครั้ง <coughs> บ่าวคนหนึ่ง ได้ ถือศีลอด และก็ในขณะถือศีลอดเนี่ย ก็ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ไปด้วย แปลว่าอะไรหมายถึงคนที่ถือศีลอดแล้วไม่ได้มีความปราณีตในการระมัดระวังตัว ไม่รู้จักระวังการปฏิบัติของตนเองไม่ระวังคำพูดไม่ระวังสายตาไม่ระวังหู บวชไปก็ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ไปบวชไปก็ทำลายผลบุญของการถือศีลอดไป ดังนั้น อุลามะท่านนี้จึงได้บอกว่าต้องปราณีตนะระมัดระวังให้ดีถือศีลอดไปแล้วก็ทรยศต่ออัลลอฮ์ไปเนี่ยถือไปเถอะไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเราอย่างนี้นะครับว่า อัลลอฮ์ไม่ต้องการ ที่จะให้เราอดอาหารอดเครื่องดื่มเพื่อถือศีลอด ต่อพระองค์อัลลอฮ์ไม่ต้องการอย่างนี้หรอกโดยที่อะไรนะมันลัมยะดะเกาละซูรคนที่ไม่ละทิ้งคำพูดที่โกหก การกระทำที่มันหลอกลวงการกระทำที่มันไร้สาระ ถ้าไม่ทิ้งคำพูดที่โกหกการกระทำที่ไร้สาระ ฟะไลซะลิลลาฮิฮาจะอัลลอฮ์ก็ไม่ต้องการหรอก อายะดะตออามะฮูวะชะรอบะฮูที่เขาจะละทิ้งการถือศีลอดของเขาละทิ้งขอโทษทีที่เขาจะละทิ้งอาหารของเขางดการเครื่องดื่มของเขา เพื่อถือศีลอดอัลลอฮ์ไม่ต้องการแบบนี้ อดอาหารด้วยใช่อดเครื่องดื่มด้วยใช่เป็นบัญญัติของอัลลอฮ์แต่ต้องอดความชั่วทุกชนิด อดเรื่องไร้สาระทุกชนิดพี่น้อง ถ้าบวชแล้วยังดูโทรทัศน์ฟังเพลงดูละครดูตลก ภาพยนตร์น้ำเน่าละครน้ำเน่า ถ้ายังปฏิบัติตนแบบนี้นี่นะพี่น้องอัลลอฮ์ไม่ต้องการบวชของเขา จึงเป็นที่มาว่า คนถือศีลอดแล้วไปทำสิ่งไร้สาระไปทำในสิ่งที่เป็นบาปเนี่ยถือศีลอดของเขาจะเสียไหม อุลามะท่านหนึ่งตอบว่าก็น่าคิดตรงที่ว่าอัลลอฮ์ไม่ต้องการถือศีลอดของเขา ไม่ต้องการบวชของเขา มันหมายถึงอะไรอ่ะในเมื่ออัลลอฮ์ไม่ต้องการถือศีลอดไม่ต้องการบวชของเขาแล้ว เป็นยังไงคิดเอาเอง อัลลอฮ์ไม่ต้องการผลบุญไม่ได้ อาจจะอยู่ในรูปแบบว่าถือศีลอดก็พ้นฟัรดูนี่แหละ แต่ว่าผลบุญไม่ได้เลย ดังนั้นข้อสรุปของเราในวันนี้นะพี่น้อง เวลาจะคิดทำอิบาดะห์อะไรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้ดี ทำให้ปราณีต ทำให้รอบคอบทำให้ละเอียดถี่ถ้วน นี่คือเป้าหมายแห่งการทำอิบาดะห์ของเราที่จะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.